ถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์ ชาติไทยเราจะเป็นอย่างไร คำถามนี้ผมเชื่อว่าเราคงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง หากพูดถึงสถาบันกษัตริย์แล้ว ความหมายที่เห็นได้ชัดเจน ก็คือผู้ปกครองสูงสุดของประเทศ เนื่องจากการอยู่รวมกันเป็นสังคมของมนุษย์ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ จึงต้องมีบุคคลที่เหมาะสม ปฏิบัติหน้าที่ผู้นำด้วยความยุติธรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดของสังคมส่วนรวม แม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นการทำงานของสถาบันกษัตริย์ด้วยสายตาของตนเอง แต่สิ่งที่ไม่ได้เห็นก็แปลว่าไม่ได้มีนะครับ เบื้องหลังประเทศที่ประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข การบริหารงานบ้านเมือง พัฒนาเจริญก้าวหน้า มีอารยธรรม ประเพณีที่ดีงามมาตั้งแต่อดีต ล้วนถูกขับเคลื่อนจากสถาบันกษัตริย์มาโดยตลอด เพราะถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์ เราคงจะเสียแผ่นดินให้กับผู้ล่าอาณานิคม ตกเป็นเมืองขึ้นของชนชาติอื่นๆ จนหมดสิ้นไปแล้ว เราคงไม่มีกรุงรัตนโกสินทร์ราชธานีที่ถูกก่อตั้ง และคงอยู่มาถึงปัจจุบัน จนกระทั่งเป็นกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่ติดอันดับหนึ่ง เมืองที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในโลก และอันดับ 9 เมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลก เราคงไม่มีผู้คิดฟื้นฟูศาสนาที่เปรียบเสมือนคำสอน ข้อปฏิบัติขัดเกลาจิตใจ ให้เราเป็นผู้มีจิตใจที่ดีและมีความสุข รวมทั้งสร้างวัดมากมาย จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของโลกในปัจจุบัน สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างไม่มีจบสิ้น เราคงไม่มีตำราเรียน หลักสูตรการเรียน สถาบันการศึกษา เพื่อให้ความรู้ สร้างอาชีพ สร้างบุคลากร ให้เราเติบโตเป็นคนที่มีความรู้ เทียบเท่าประเทศอื่น ๆ ในโลก เราคงไม่มีผู้สร้างความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจทำสัญญากับต่างประเทศ จนชาติไทยสามารถดำรงเอกราชจนถึงทุกวันนี้ เราจะต้องอยู่ในระบบทาสไม่มีอิสระในการดำรงชีวิต ถูกใช้แรงงาน ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของตนเอง เป็นทาสตลอดชีวิตต่อกันไปถึงลูกหลาน เราคงไม่มีระบบสาธารณูปโภค ประปา ไฟฟ้า ไปรษณีย์ โทรศัพท์ การสื่อสาร การคมนาคม ที่ถูกริเริ่มและวางรากฐาน จนมาเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีพของเราในปัจจุบัน เราคงไม่มีระบบสาธารณสุข โรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลรักษาโรคต่างๆ ให้กับผู้คนในเมืองนี้ เราคงจะไม่มีรัฐธรรมนูญ กฎหมายสูงสุดของประเทศ ที่คุ้มครองและรักษาสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในระบอบประชาธิปไตย คือการปกครองที่ถือเสียงของประชาชนข้างมากเป็นใหญ่ เราคงมีสงครามกลางเมือง แบ่งเชื้อชาติ แบ่งฝ่าย ไม่ได้อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจมาจนถึงทุกวันนี้ เราคงไม่มีการพลิกฟื้นแผ่นดินที่แห้งแล้ง กลับมาอุดมสมบูรณ์ มีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างรอบด้าน ยกระดับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยได้อย่างแท้จริง เราคงไม่มีวัคซีนพระราชทานที่ช่วยเหลือประชาชนชาวไทยจากโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก และนี่เป็นเพียงไม่กี่ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนของสถาบันกษัตริย์ที่ปกป้องประเทศ ดูแลประชาชนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านกาลเวลา ผ่านยุคสมัยต่างๆ มาถึงปัจจุบัน ดูมาถึงตรงนี้คงพอจะทราบแล้วใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์ ชาติไทยจะเป็นอย่างไร